โรงเรียนบ้านเขาตะแคง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสาม หมู่ สาม ตำบลซับตะเคียน อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปดสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน โรงเรียนบ้านเขาตะแคง นอกจากจะมีการเน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมด้านวิชาการแล้ว ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบบูรณาการด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมทักษะชีวิตบนพื้นฐานของหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยมีการดำเนินงานในด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมอ การสวดมนต์แผ่เมตตา รักษาศีลห้า ในกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง จัดกิจกรรมให้นักเรียน รู้จักการเจริญปัญญา นั่งสมาธิ ภาวนาจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน กิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการเรียนรู้โดยการปฏิบัติ กิจกรรมส่งเสริมความดีในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จัดกิจกรรมออมทรัพย์ เพื่อให้นักเรียนรู้จักการออมเงิน ปลูกฝังคุณธรรมด้านความประหยัดอดออม กิจกรรมรับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวันทุกวันพระ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตรรักษาศีล ในวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการแบ่งปัน รู้จักการให้ทาน โดยในการจัดกิจกรรม มีทั้งกิจกรรมที่จัดขึ้นในโรงเรียน ทุกวันพระ และพานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่วัดในวันสำคัญต่างๆ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทุกท่าน ร่วมกันสร้างความดี ลดละเลิกอบายมุข เจริญจิตสมาธิภาวนาปฏิบัติตนอยู่ในศีล เข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นต้นแบบที่ดีให้แก่นักเรียน ครูผู้สอนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแบบบูรณาการ นำคุณธรรมเชื่อมโยงสู่กิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆอย่างหลากหลาย เช่น การฝึกระเบียบแถว กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสา และสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบโครงงาน มีการบูรณาการร่วมกับการส่งเสริมการใช้ทักษะชีวิต และการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ เช่น โครงการพระธรรมทูต โครงการพระสอนศีลธรรม กิจกรรมบวชเณรภาคฤดูร้อน กิจกรรมโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด โรงเรียนบ้านเขาตะแคง ได้ดำเนินการ ยี่สิบเก้า ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนาให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ นักเรียนเกิดพฤติกรรมที่มีเป้าหมายในชีวิต ช่วยเหลือตัวเองได้ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สอดคล้องกับหลักไตรสิกขา โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทุกคนต่างมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้า ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความดี ทำให้เกิดการเรียนรู้ ถึงการทำความดี เพื่อการนำไปสู่การพัฒนา และปรับเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์อย่างยั่งยืนต่อไป